นี่มาสวนจ้าวิดอกไม้สวยมากเลย
วันนี้ถือใบมาแค่สองขวดเองนะคะ ใครจะมากับน้องบุตรกับพี่เพนก็มาได้ค่ะ
พี่พี่ยกให้เลยจ้ะโอ้โห นี่ต้นอะไรนะเธอ
ฮะ
อ๋อ นี่สวนข้างบ้านเหรอ
ใช่หินเบียร์
อ๋อ ดอกไม้สีม่วงนั่นก็สวย นี่ สวน เจ้าของสวนอยู่ไหมเอ่ย
ลูกนี้ยังไม่ใหญ่เลยอ่ะ ลูกฝรั่งเยอรมันยังไม่ใหญ่เลยค่ะ กินยังไม่ได้
ฝรั่งเยอรมันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ดอกไม้สวยจังเลยสวนเขา ขยันปลูกนะเนี่ย
Entschuldigung. Suchung.
Was
Morgen ich Termin.
Morgen Termin.
Ja, 7 Uhr 30.
Wer meine Frau wie gestern mir operiert,
อ๋อ
heute Morgen, der Bandage.
ไอ้ที่เพน das ist auch Freund.
Gefällt Ihnen, oder?
พี่ไปเดินกับเขาเลยน้องเข้าห้องน้ำก่อน
Ja, was soll ich machen? Wir Hause.
อ๋ อ
Der ganze Tag zu Hause, verrückt, oder?
เออ ja aber schön เนี่ยโอ้พามาชม garden นะจ๊ะ สวน อ๋อ
Ich hab die, hier war Trinken schon fertig.
Schon fertig. Oh, alles gibt Obst. Blumen, Chili auch.
Oh.
Esse auch Chili.
Ja, ja.
เอ๊ะ scharf
Aber diese nicht scharf.
เอ๊ะ นี่
Nicht scharf.
นี่ scharf เนี่ย Meine Träumen auch Garten. โอ้ผลไม้อ่าฮะ
Bald fertig.
เออ bisschen นะ habe โอ้หุ่น นี่มะเขือเทศ ใกล้จะหมดแล้วเขาบอก นี่น้องเขาบอกว่าเป็นฝรั่ง
ที่ ที่เป็นที่มัก Wasser trinken
พริกจ้า
พริกพริกจ้ะ
เนี่ยแหละค่ะ คนประเทศเขาอยู่ทัวคายนะคะ เขาก็ปลดเกษียณแล้วเขาก็มาทำสวนอยู่นะคะกระท่อมเล็กๆนะคะ สวนเอามัน Blumen เหรอเด้อเอาดอกอบคำอบเหรอเด้อ
Das ist keine
Ja, Blume.
อ๋อ
Das ist so groß
Ich hat gedacht, nachher ob kommen.
Hm. Gibt es da wieder Traube?
อันนี้มันลูกใหญ่มันจะอ้วนๆโอ้อันนั้น
อ๋อเขามีองุ่นด้วย
เฮ้ย
มองไม่เห็น โอ้ตายแล้ว โอ้โทษโทษโทษ
ปีนี้ผักหมดแล้วนี่
เจ้ามัน ตรงนี้ก็มีนี่ดกมาก
Tomate, Tomate wird bald fertig.
Alles schon leer.
Bald
แล้วเขาก็ปลูกพวกซูกินี่ปลูกอะไรปลูก
อืม
ต้นพริกปาปริก้าไง
ขยันแท้ โอ้ยดอก
อันนี้จะหมดแล้วเนี่ย
ดอกทานตะวันนู้นอยู่ตรงนู้น
โอ้อันนี้สวย
Heidi,
ยะ
bitte, Vivo.
ยะ
ฮะ
เขาถามน้องดื่มเบียร์แต่บอกให้เอาเอาน้ำให้พี่เขา
อ๋อ นี่ดูดอกไม้สีม่วง
สวยทุกสีแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าเราผู้หญิงเราชอบสีอะไรทุกสีเลย
เราชอบทุกสีเลยใช่ไหม
ขอให้เป็นดอกไม้ เอาเลย
ดอกไม้ในสวน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาเอาใหม่
โอ้ยดอกสีขาวอยู่ตรงนู้น
มาไม่ทันดอกทานตะวันเลยเรา
ดอกทานตะวันอยู่ด้านหลังอะตัวเอง
ใช่จ้ะ
อืมเขา
ถูกต้อง
เขาไปทำปุ๋ยต่อ
เดี๋ยวเขาส่งลงรถเข็น
แล้วเขาไปทำปุ๋ยฮะ
อือฮึ อาทิตย์ที่แล้วไอ้ต้นเดือนน่ะ สวยมากกว่านี้
อ่าฮะ
อันนี้มันจะพังหมดแล้วนี่
ใช่ไหมไม่ค่อยสวยแล้วใช่ไหมเรามาช้าไปนิดนึง
ย่าเรามาช้าไป
แต่ก็ร่มรื่น
โอ้ไปเดียอะไรสูเคดอก
Ja, ja.
โอ้
แต่ก็ร่มรื่นมากเลยจ้ะ
Heute Morgen kommen. Mir will keine Arbeit mehr, weißt du? Hier wir, weil hier wir Kaffee trinken, eine Bier trinken, Feuer machen.
ล้างบ่อย
Dazu ah, langweilig hier. Da
ไม่มีแดดเข้าเข้าถึงเลยเด็แดดไม่เข้าถึงเลยคือ
ไหนไหนไหน
Ja, diese war grün, rausmachen, ein paar Tage wie bleiben, dann wieder rot, weißt
อืม
เงาตรงใส่ให้เสร็จ
Den, den Frühling jeder Garten rein, weißt
อ๋อ โอเค แก่แล้วเอาไว้เพาะพันธุ์
Brauche brauche nichts kaufen, weißt
อ๋อ selber machen
Ja, selber machen.
อ๋อโอเค เออว่าถ้าคือแกจะมือคนสวนอะนะ
Diese kaufen.
กระปุด
เลยกินยา
Hm?
Deutsch, Nuss.
อันฟอนดอยเหรอนะ
Ja, Nuss.
Da alles mein.
อยู่ใน Oktoberfest เหรอ Ja, Oktoberfest gibt nur groß. Das ist nicht so normal. น่าจะถ่ายคนนี้ด้วยนะ สีเดียวกันกับดอกไม้เลยหรือว่าสามีพี่คอยแล้วเหรอ
ไม่ค่อย เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะมานะ พูดไปเถอะ
เขาหยุดจริง ๆนั่นไงสวนอยู่นะเห็นไหม
อ่ะตายตาย
อันนี้อันนี้บ้านคนยอมจริงนะคนนี้เขาต้องโชว์ทุกอย่างนะมาดูสวนคนนี้
อ่ะอ่ะพาไปดู
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแม่น้ำด้วย
พาไปดูสวนใหญ่ของแก
เอาไปขนอะไรกันนะ ไม่ใช่แค่ใหญ่อะสีงามด้วย
อืม สวยดกมากเลยแอปเปิล โอ้แอปเปิ้ลโอ
ของเขานั่นแหละ
้ groß เดี๋ยวเอาแอปเปิลไปสักสองลูกนะโอ้ยดูเขาเก็บฟืนไว้เยอะเลยดูดิ
ไม่เขาก็ต้องเก็บก่อนเพราะว่าอย่างนั้น แมงมันก็กินหมด
เออ ถ้าถ้าตรงนี้ก็คือเออนี้ได้นะตัวเองคือพัก
ที่แอปเปิลแอปเปิลเขา
เขาจะอยู่ไหมล่ะ
อยู่ไหน
เขานอนได้ไหมล่ะ สวนเนี่ย
เอาก็ได้ สิเนาะ
Hier wir Taube auch.
ฮะ
พี่เข้าไปกับเขาสิ
เลี้ยง กดเลยตาย
นั่นไงหนุนดูดูตัวชายที่หนุ่น
โอ้โอ้โอ้ ฮะ
อืมตัวผู้ชายนู่นรอนั่นน่ะ
โอ้โหสวยอ่ะ แต่ว่ามองไม่เห็น
หืมตัวผู้ชายเขาหล่อจะตาย
เขาเขาหลบเขาหลบอ่ะ
อืม
เขามีไข่อ่ะตัวเอง
เดี๋ยว
มืดแล้วอ่ะ แต่มองไม่เห็นแต่โอ้นี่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 
ยังไงเขาไล่มาให้แล้ว
ตัวผู้ชายรอมาหน่อยดิ เข้ากล้อง สีสวยอุ้ยตายละหางยาว นก นกนะเนี่ยตัวเอง
ผู้ชายหล่อ
มีตัวเดียวใช่ไหม
อืม
อ่า
อันนั้นนอกนั้นผู้สาวหดแล้วมันห้าหกตัวนะ
โอ้ หางยาวเดี๋ยวเอามือลอดกรงไปได้ <laughs> เดี๋ยวรวบหน้าแล้วกัน
ทีมาถ้าขึ้นรถ
ขึ้นทำไมล่ะกำลังเข้ามาดูนก <laughs> จะขึ้นรถเหรอจ๊ะคนสวย
พูดถึงถ้าขึ้นรถอีกเจ็ดนาที
กำลังเข้าไปดูนก
ถ้าเราไปเราต้องเดินทางนี้เนาะ
ฮะ
ริมน้ำมี Brücke
เออเนี่ย นกแต่ตัวเองจะหนาวอะสิเหรอ
Dann hier, wir mor morgen, wir machen da die Müll.
อ๋อ
Müll, oder?
Äh, Kompost, alles da rein, weißt
อะไรเนี่ย
Ja, ja.
Ich schaffe nicht mit helfen.
เดี๋ยวกันแป๊บนึงอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรเนี่ย
แอปเปิ้ล มักอะไรเนี่ยแกนก ไฟ
Das ist, das ist unsere thailändische Blumen, diese.
อ่าฮะ
Das war nicht schärfer.
Mhm.
อันนั้นโคลาบี้อะน่ะ
Ja.
ข้าวโพดเออปลูกหมดเลย
Ja, hier hat heute alles wieder aufräumen, weißt
อ่า อือฮึโอ้ยดูแอปเปิลนี่แอปเปิลเขาดกนะสวนพี่ไม่ดกเลย
เขาเด็ดให้พี่แล้ว
อยากได้ลูกใหญ่อ่ะเอาลูกเดียวพอละ
เขาเด็ดให้แล้วนี่อยู่ในถุงแล้วนี่
Ja,
โอ้ใช่
dieser, dieser auch so viel Falle unter, weißt
Ja.
Aber
Schade.
kann nichts machen, ne?
ลงข้างล่างหมดเก็บ
กินไม่ทัน เก็บไม่ทัน
อืม
เขาก็เอาไปทำมูสใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้ยกิ่งนี้นึงที่พี่อยากถ่ายแล้วกันนะ
เออใช่ตรงนั้นสวยมากกินลูกกินลูกเย้
นี่ ตัวเองจะไปบูธใช่ไหม
ทำอยู่สองนาที
อีกสอง นะ
So, zwei Minuten, Schwester, komm.
โอเค บอกเขา